บัดนี้วันที่23เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านายกิติศักดิ์ภูธมาศขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธิชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอันตราคัจฉุเทวตาสัทธามังมุนิราชสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจลูเปิริสิขาลตเตจันตริเควิมาเนทีเปลเทจักคาเมตะลุวนาคาหานีเคหาวัดภูมิเขเตภูมาจยันตุเทวาชลาทรวิสเมยักขคันทพนาคาตินทันตาสันติเจยังมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนกรวอยัมพธันตาธรรมสาวนกกรวอยัมพทันตาธรรมสาวนกกโรุอยัมพธันตาบทสวดนมัสสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระคะโตตะระหะโตสัมมาส uh ัมพุ well. ทธสระนโมตัสสะพระคะโตตะระหะโตสัมมาสัมพุทธสระนโมตัสสะพระคะโตตะระหะโตสัมมาสัมพุทธสระ บทสวดไตสรนะนคมะพุทธังสรนังฆฉามิธรรมังสรนังฆฉามิสร้างคังสรนังฆฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังฆฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังฆฉามิทุติยมปิสร้างคังสรนังฆฉามิตติยามปิพุทธังสรนังฆฉามิตติยมปิธรรมังสรนังฆฉามิตติยมปิสร้างคังสรนังฆฉามิ สวดสักจะกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานตถิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานตถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะ โซติเมโฮโตสัพพัธ,ธา